ดังนั้นตอนนี้ก็เราลองไปเดินเยี่ยมชมวิถีชีวิตบางส่วนที่จะปรากฏให้เห็นในวันนี้จะเป็นเรื่องสถานที่นมัสการละหมาด รวมทั้งจะเป็นสถานที่ขายอาหารขนมของวิถีชีวิตของชาว ไทยมุสลิม บ้านน้ำเชี่ยวครับ
ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ชุมชนสองศาสนาที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีวัดและมัสยิดอยู่ใกล้กัน วัดน้ำเชี่ยวหรือวัดอินทราราม มีอุโบสถรูปทรงสวยงาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เคยเสด็จเยือนในรศ. 130 ส่วนมัสยิดอันกรูบอเป็นมัสยิดที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 และเป็นมัสยิดแห่งแรกของภาคตะวันออก ชุมชนน้ำเชี่ยวมีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยว ชุมชนสองศาสนาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างฉันพี่น้องเกื้อกูลกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ มีศาลเจ้าจีนเก่าแก่และที่กำลังสร้างขึ้นอีกแห่ง การเดินทางมาศูนย์ศึกษาธรรมชาติบ้านน้ำเชี่ยว เราได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองบ้านน้ำเชี่ยว มีร้านขายอาหารหลากหลายของชุมชนริมน้ำ ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำแห่งนี้จะนำอาหารคาวหวานต่างๆตามแบบดั้งเดิมของชาวไทยมุสลิม ซึ่งเป็นสูตรโบราณหาทานที่อื่นไม่ได้มาขายเป็นประจำทุกวัน ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวเป็นชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่ดูแลและบริหารจัดการโดยชาวบ้าน นอกจากเป็นที่อยู่อาศัยแล้วยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในชุมชนนี้ คนที่นี่ทำอาชีพประมงพื้นบ้านหากุ้งหอยปูปลาเพื่อเลี้ยงชีพ มีสะพานข้ามคลองที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้ที่พบเห็น เมื่อขึ้นไปชมวิวมุมสูงของชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้รอบและสามารถเก็บภาพเป็นที่ระลึก อีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดคือศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนตำบลน้ำเชี่ยว อยู่ห่างจากชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวออกไปประมาณ500 เมตร มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ลัดเลาะไปตามผืนป่าชายเลน มีป้ายอธิบายพันไม้ติดไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจในระบบนิเวศของป่าชายเลน ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบป่าชายเลนที่แนะนำให้มาเยือนกัน ซึ่งได้ทั้งความรู้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติ มีทั้งพันไม้และสัตว์ต่างๆมีฝูงลิงแสมเข้ามาต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วทั้งบริเวณป่า ที่ศาลาอเนกประสงค์แห่งนี้ บรรดาลิงแสมฝูงนี้จะมารอรับอาหารจากนักท่องเที่ยว เป็นความหลากหลายทางธรรมชาติที่น่ารักอย่างยิ่ง ถัดไปเป็นหอดูนกสูงกว่า 12 เมตรที่ตั้งตระหง่าน ความเป็นธรรมชาติที่นี่ยังคงความอุดมสมบูรณ์งดงามยิ่งนัก ภาพวิวทิวทัศน์ที่ได้เห็น ยังมีความเขียวขจีของต้นไม้น้อยใหญ่ ที่ขึ้นสลับซับซ้อนกันเต็มผืนป่า บ้านน้ำเชี่ยวแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพ สัมผัสได้จากรอยยิ้มของเจ้าบ้านที่ใจดี พร้อมต้อนรับผู้มาเยือน
การที่เคยโปรโมชั่นหรือประชาสัมพันธ์ไปว่าตำบลน้ำเชี่ยว
สองศาสนา
เป็น ชุมชนสองศาสนาเนี่ยวันนี้ขอแก้ ขอเพิ่มเป็น3ศาสนาถึงจะเหมาะสมแล้ววันนี้เราก็จะพามาดูหลังจากที่เราเห็น ความเป็นวัด
ค่ะ
ทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธแล้วขณะนี้เรากำลังจะลงมาในพื้นที่ของพี่น้องไทยมุสลิม
ไทยมุสลิมค่ะ
โดยเฉพาะไทยมุสลิมที่นี่เป็นไทยมุสลิมที่มีความเป็นมาสั้นๆนะครับเป็นแขกจาม โดยตัวเขาเองเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเป็นแขกจามเขาเดินทางมาจาก เมืองกำปงจาม ประเทศเขมร โดยหนีภัยสงครามหนีภัยการเบียดเบียนของคนที่มีอำนาจในสมัยนั้น
อืม
แล้วก็เลาะตามชายฝั่ง มาจนถึงปากคลองน้ำเชี่ยว ก็ เลาะเข้ามา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเห็นสภาพของ ที่อยู่ มันเหมาะสมที่จะตั้งเป็นชุมชนก็เลยสร้างมัสยิดหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าสุเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมัสยิดที่ปรากฏอยู่อีกสักครู่เราจะได้เห็นภาพเนี่ยนะครับ ก็เป็นมัสยิดที่ปลูกสร้างเดิมเนี่ยก็สร้างที่ตรงนี้แหละ
อืม
พอมีการพัฒนาชุมชนมีการพัฒนาความหนาแน่นขึ้นก็ได้สร้างเป็น มัสยิดปัจจุบันทับบนที่เก่า
ที่เก่า
เดิมทีเดียวสร้างด้วยไม้กงกลางเพราะบริเวณที่อยู่อาศัยของพี่น้องไทยมุสลิมนั้นเป็นที่เนาะเป็นที่ เขาเรียก ริมคลอง
ริมคลอง
ริมแม่น้ำลำคลอง
ค่ะ
ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าการประกอบอาชีพของพี่น้องไทยมุสลิม จะเป็นอาชีพประมงเสียเป็นส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็การอยู่ระหว่างสองศาสนาที่เราเคยพูดมาเนี่ยก็คือพี่น้องไทยพุทธ เชื้อสายจีนก็ดีไม่เชื้อสายจีนก็ดีเนี่ยก็จะมีอาชีพเกษตรกรรม
ค่ะ
เพาะปลูก
อืม
การที่เอาผลิตผล จากกำลังของตัวเอง เอามาแลกเปลี่ยนกันสมัยนั้นเอามาแลกเปลี่ยนไม่ได้ซื้อขายพี่น้องไทยมุสลิมก็เอาปลาเอากุ้งเอาหอยไปแลกกับ
ผัก
ผักแลกกับน้ำจืด น้ำจืดเป็นเรื่องสำคัญมาก ที่ผมเองรู้เรื่องเหล่านี้ดีเนี่ยเพราะบรรพบุรุษของผมเนี่ยมีบ่อน้ำจืดอยู่บ่อหนึ่ง ที่จะต้องเอาไว้บริการให้กับพี่น้องไทยมุสลิม ฉะนั้นเราก็จึงมีความผูกพัน ทางสังคมได้อย่างดี
เมืองตราดนี้ที่จะบอกสุดตะวันออกเขตแดนแคว้นไทยมากด้วยทรัพยากรสมเป็นนครที่เทพสร้างไว้มีทะเลมีภูเขาพื้นที่ของเรามากด้วยผลไม้ใครได้มาจะพาสุขใจไม่อยากจากไกลเมืองตราดเอ่ย
พี่กลับจากจับปลาได้พบหน้าเจ้าสามเชยหัวใจพี่อยากจะเผยว่ายังไม่เคยรักใครเท่าน้อง
เห็น